สวัสดีครับ พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะฮะ มันเหมือนเรื่องราวของสองเพื่อนบ้านที่แบบทั้งรักทั้งชังเลยก็ว่าได้ คือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากนะฮะ ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งวัฒนธรรมที่ใช้ร่วมกัน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ยังคุกรุ่นอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกความซับซ้อนตรงนี้กันครับ แล้วคำถามสำคัญเลยนะฮะ ที่มันอยู่ใจกลางความสัมพันธ์นี้มาตลอดเลยก็คือ ตกลงแล้วเราเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด หรือเป็นคู่แข่งที่ยังไงก็ต้องกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยไปกันแน่ คำถามนี้นะครับที่จะเป็นแกนหลักที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับเพื่อที่จะตอบคำถามนั้นเนี่ยนะฮะเราจะไล่เรียงกันไปแบบนี้เลย เริ่มจากรากฐานความสัมพันธ์ในอดีตกันก่อนเลย แล้วก็ไปดูยุคอาณานิคมที่เข้ามาขีดเส้นแบ่งใหม่ๆ จากนั้นเจาะลึกไปที่ประเด็นร้อนอย่างข้อพิพาทปราสาทพระวิหาร แล้วค่อยมาดูว่าความตึงเครียดในปัจจุบันเป็นยังไง และสุดท้ายเราจะมองไปข้างหน้าถึงอนาคตของสองเพื่อนบ้านคู่นี้กันครับ คือถ้าเราอยากจะเข้าใจความตึงเครียดในปัจจุบันให้เคลียร์จริงๆเนี่ยนะฮะ เราต้องย้อนเวลากลับไปเลย กลับไปดูที่จุดเริ่มต้นร่วมกันของสองวัฒนธรรมนี้ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นทั้งรากฐานของมิตรภาพ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งด้วยเหมือนกัน ไทม์ไลน์ที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะ มันไม่ได้แค่บอกว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังเฉยๆนะ แต่มันโชว์ให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงของอำนาจในภูมิภาคนี้แบบชัดๆเลย จากยุคที่อาณาจักรขอมรุ่งเรืองสุดๆ มาถึงการก่อตั้งอยุธยาที่กลายมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญ ซึ่งจุดเปลี่ยนพวกนี้แหละครับที่มันเริ่มสร้างรอยร้าวแรก ๆ ขึ้นในความสัมพันธ์ของทั้งสองอาณาจักร และนี่แหละครับคือหัวใจของความซับซ้อนทั้งหมดเลย คือในขณะที่ทั้งสองชาติมีมรดกร่วมกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาพุทธ ศิลปะภาษาอะไรต่างๆ นานา แต่พอมาดูอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะประวัติศาสตร์ก็เต็มไปด้วยการแข่งขัน การทำสงครามเพื่อชิงความเป็นใหญ่ มันคือความสัมพันธ์ที่เรียกว่ารักแรงเกลียดแรงของจริงเลยครับ แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยครับ เมื่อมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในสนาม นั่นก็คือมหาอำนาจจากยุโรปนั่นเอง การเข้ามาของยุคอาณานิคมเนี่ยมันเหมือนกับการมาขีดเส้นแบ่งใหม่ลงบนแผนที่เดิมๆที่เคยมีอยู่ และมันก็สร้างปัญหาที่ยังคาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้ คือตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสพยายามจะจัดระเบียบแบ่งเขตอิทธิพลของตัวเองในอินโดจีนออกจากสยาม เขาก็เลยส่งนักทำแผนที่มาขีดเส้นพรมแดนขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาอาจจะคาดไม่ถึงก็คือ เส้นหมึกที่ขีดลงบนกระดาษวันนั้นน่ะ มันจะกลายมาเป็นเชื้อไฟของความขัดแย้งที่ลุกโชนไปอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว ในตัวสนธิสัญญาเนี่ยนะฮะเขาระบุชัดเจนเลยว่าให้ใช้สันปันน้ำเป็นแนวเขตแดน ฟังดูก็เคลียร์ดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาประกอบเนี่ยดันไม่ตรงกับแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติจริงๆซะงั้น แล้วไอ้ความคลุมเครือเล็ก ๆ น้อยๆ ตรงนี้แหละครับ ที่มันกลายเป็นช่องโหว่ใหญ่เบ้อเริ่ม ให้เถียงกันไม่จบไม่สิ้นมาจนถึงทุกวันนี้ และไอ้ความคลุมเครือที่ว่าเนี่ยไม่มีที่ไหนเลยที่จะระเบิดออกมาได้รุนแรงเท่ากับกรณีของปราสาทพระวิหารครับ ปราสาทหินโบราณที่ตั้งอยู่บนขอบหน้าผา ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางของข้อพิพาทที่น่าจะดังที่สุดระหว่างสองประเทศนี้เลย ถ้าจะให้สรุปข้อพิพาทนี้แบบง่าย ๆ เลยนะฮะ มันคือการสู้กันระหว่างแผนที่กับตัวหนังสือในสนธิสัญญานั่นแหละครับ ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขายึดตามแผนที่ของฝรั่งเศสเลย ที่บอกว่าปราสาทอยู่ในฝั่งเขา แล้วก็บอกด้วยว่าไทยก็ยอมรับแผนที่นี้มาตั้งนานแล้วนะ ส่วนฝั่งไทยก็โต้กลับว่า เฮ้ย แผนที่นั้นน่ะมันทำขึ้นมาฝ่ายเดียว แถมยังขัดกับหลักการสันปันน้ำที่ตกลงกันไว้ในสนธิสัญญาด้วย เรื่องนี้ก็เลยต้องไปสู้กันในชั้นศาลแล้วก็ยืดเยื้อมานานหลายสิบปีเลยครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2502 ที่กัมพูชายื่นฟ้องศาลโลก จนปี 2505 ศาลก็ตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาไป แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะพอมีความตึงเครียดปะทุขึ้นมาอีกรอบในปี 2554 ก็เลยต้องกลับไปให้ศาลตีความคำพิพากษาเดิมอีกครั้งจนสุดท้ายในปี 2556 ศาลก็ยืนยันคำตัดสินเดิม แล้วก็กำหนดขอบเขตพื้นที่รอบๆปราสาทให้ชัดเจนขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับคำตัดสินในห้องแอร์เย็นๆของศาลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าความขัดแย้งจริง ๆ ที่หน้างานจะจบลงเสมอไปนะครับ ตรงกันข้ามเลยความตึงเครียดมันลุกลามจากการเถียงกันด้วยข้อกฎหมาย ไปสู่การปะทะกันด้วยอาวุธจริง ๆ ตามแนวชายแดน ไทม์ไลน์ช่วงหลังๆ นี้ยิ่งชัดเลยครับว่าเรื่องในประวัติศาสตร์มันยังร้อนแรง แล้วก็ปลุกอารมณ์คนในยุคปัจจุบันได้ขนาดไหน ตั้งแต่เหตุจลาจลต่อต้านไทยในพนมเปญปี 46 มาจนถึงปี 51 ที่พอปราสาทพระวิหารได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกปุ๊บ ก็เกิดการเผชิญหน้าทางทหารทันที และที่หนักที่สุดก็คือปี 54 ที่มีการปะทะกันรุนแรงตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้ามากครับ เพราะมีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายเลย และนี่คือประเด็นที่สำคัญมากๆเลยฮะ คือข้อพิพาทนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องแผนที่หรือเรื่องในอดีตอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปแล้วครับ ผู้นำทั้งสองฝั่งเนี่ยมักจะหยิบเอาประเด็นชายแดนขึ้นมาใช้ปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อเรียกคะแนนนิยมจากคนในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่การเมืองในบ้านตัวเองกำลังมีปัญหา ก็จะใช้เรื่องนี้มาเบี่ยงเบนความสนใจ โอเคครับ หลังจากที่เราย้อนอดีตไปดูประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่ยาวนานกันมาแล้ว ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ในปัจจุบันกันบ้างดีกว่า ว่าตอนนี้เป็นยังไง แล้วอนาคตของเพื่อนบ้านคู่นี้จะเดินไปทางไหนกันต่อ ในขณะที่เราได้ยินข่าวความขัดแย้งทางการเมืองอยู่บ่อยๆนะฮะ แต่กราฟแท่งนี้กำลังเล่าเรื่องอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย คือมันบอกเราว่าต่อให้นักการเมืองจะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ แต่ในทางเศรษฐกิจเนี่ยทั้งสองประเทศพึ่งพากันมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ การค้าชายแดนที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนี่แหละ คือพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในอีกมิติหนึ่งอยู่ หน้านี้มันสรุปภาพรวมของความสัมพันธ์ในปัจจุบันได้ดีมากเลยครับ มันเหมือนกับว่ามือข้างหนึ่งเนี่ยเรามีความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้า การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เดินหน้าไปเรื่อยๆ แต่อีกมือหนึ่งก็ยังมีความไม่ไว้วางใจที่มันฝังรากลึกมาจากประวัติศาสตร์ เป็นความขัดแย้งที่ยังเปราะบาง แล้วก็พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลา ไอ้สภาวะที่มันสมดุลแต่ก็เปราะบางแบบนี้ มันมีศัพท์เฉพาะที่อธิบายได้ดีมากเลยครับ คือคำว่า détente détente มันคือการผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับ คือไม่ได้แปลว่าปัญหาทั้งหมดมันหายไปแล้วนะ แต่หมายถึงว่าทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะพักเรื่องขัดแย้งไว้ก่อน แล้วหันมาโฟกัสที่ผลประโยชน์ร่วมกันแทน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดเลยนะฮะ เรื่องราวของไทยกับกัมพูชาก็คือ เรื่องของสองชาติที่มันผูกติดกันจนแยกไม่ออกจริง ๆ ด้วยทั้งภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกแบ่งแยกออกจากกันด้วยบาดแผลทั้งประวัติศาสตร์และการเมือง และนั่นก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเอ๊ะผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับสายใยทางวัฒนธรรมที่มันแน่นแฟ้นขึ้นทุกวันเนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะเงาของความขัดแย้งในประวัติศาสตร์ที่มันทอดยาวมานานแสนนานได้หรือเปล่า อนาคตของเพื่อนบ้านคู่นี้ก็คงขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้เนี่ยแหละครับ